สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะ มาบำรุงต้นมะเขือเปราะนะคะ ที่ได้ปลูกไว้ในล้อยางค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นโซนนี้นะคะ ที่ปลูกมะเขือเปราะไว้นะ ได้หยอดเมล็ดเขาแล้วต้นเขาก็โตขึ้นมาแล้วนะคะ ต้นนี้อาจจะดูเหี่ยวๆหน่อยนะ วันนี้เราจะมาเติมปุ๋ยให้กับมะเขือเปราะค่ะ ใครที่ปลูกพืชผักไว้กินเองนะคะ ก็มาดูวิธีการเติมปุ๋ยอย่างง่ายที่ต่ายจะพาทำในวันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ว่าใช้อะไรบ้างนะ ต้องบอกเลยนะคะว่าของที่เราใช้ในครั้งนี้เป็นของที่หาได้ง่ายมากๆค่ะทุกคนไม่ได้หายากอะไรเลยนะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่จะเอามาใช้บำรุงนะคะ นี่ค่ะก็คือเปลือกไข่ค่ะทุกคนใครที่ทำกับข้าวกินเองแล้วมีเปลือกไข่ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ เก็บไว้ได้เลย เอามาไว้ใช้บำรุงพืชผักค่ะ แล้วก็บำรุงได้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับอะไรก็ใช้ได้นะ ตัวต่อมาก็จะเป็นเปลือกกล้วยนะคะ แล้วก็เปลือกถั่วนะคะ แต่เอาปนกันเลยนะ เนี่ยค่ะ อาจจะชื้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งโดนน้ำมาจริงๆตากให้แห้งแล้วนะคะ แล้วก็ถุงมันมีน้ำเข้านะคะ เดี๋ยวจะเทผสมกันเลยนะคะ สองอย่างนี้มีแล้วไม่ต้องทิ้งนะ เปลือกไข่ แล้วก็เปลือกกล้วย เปลือกถั่วนะคะ เมื่อกี้เราก็ลืมบี้เปลือกไข่ในถุงก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวทุบๆเอาละกันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าไป ทั้งหมดนี้นะ แต่ไม่ได้ใช้เอ่อไม่ไม่ใช่ว่าเราจะใช้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปตักเอา ปุ๋ยหมักด้วยนะคะ เพราะเราจะเติมปุ๋ยให้กับต้นมะเขือเปราะยังไงก็ต้องมีปุ๋ยค่ะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอินทรีย์วัตถุค่ะ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้มาเสริมเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ธาตุอาหารครบนะคะ นี่ก็เป็นปุ๋ยหมักค่ะ ที่ต่ายได้ทำเก็บไว้แล้วก็เก็บใส่ถังไว้แบบนี้นะคะ จะได้ง่ายต่อการนำไปใช้งานค่ะ ตักมาเลย ตักมาผสมกันนะคะ กับสิ่งที่เราเตรียมรอไว้นะคะ เนี่ยประมาณสองช้อนนะ คลุกเคล้ากันเลยค่ะ เวลาเติมปุ๋ยแต่ก็มักจะทำแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไปเพียวๆอย่างเดียวนะคะ ก็จะผสมกันกับอินทรีย์วัตถุอื่นๆด้วยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมมาทั้งหมดแล้วนะ เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมานะคะนำมา เท ลงใน แปลงพืชของเรานะคะ ก็คือ ที่แปลงมะเขือเปราะนั่นเอง ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะทุกคนเราต้องพรวนดินเขาก่อน ช่วงนี้ดินพรวนง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าฝนมันตก อันนี้ต่ายขออนุญาตนะ จริงๆแล้วเวลาที่ใส่ปุ๋ยต่ายจะบอกทุกครั้งนะคะว่าให้รดน้ำตาม แต่ครั้งนี้ต่ายจะไม่ได้รดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝนกำลังจะมาค่ะทุกคน นะคะ ฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ต้นต่อไปกันทางนี้ อันนี้ต่ายต้องรีบๆแล้วนะคะ เพราะว่าฝนกำลังจะตกแล้วนะ ตอนนี้เริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ เริ่มลงเม็ดมาแล้ว ยังไงเราก็ต้องพรวนนะคะทุกคน ช่วงที่ใส่ปุ๋ยนะ ฝนมาพอดีก็โอเคค่ะ ได้ นำปุ๋ย ไปเลย โอ้โห แต่ไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะ สีเปลี่ยนไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เริ่มมืดมาแล้วค่ะ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ฝนจะมาแต่เช้าเลยนะ นี่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ทึบ พรวนก่อนนะคะ โอ้ พรวนแล้วเราเจอ หนอนด้วงนะทุกคน นี่ หนอนด้วงค่ะ อ่ะ ตักเขาออก โอ้ย อึมครึมมาตั้งแต่เช้าเลย อ่ะ ต่ายขออนุญาตนะคะ เทเลยนะคะ นี่นะคะ เปลือกไข่นะคะ เปลือกกล้วยนะคะ แล้วก็ตัว ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหมักนะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อ่า ปกติแล้วหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยต่ายก็จะแนะนำว่าให้รดน้ำตามทุกครั้งนะคะ แต่ครั้งนี้ไม่ได้แนะนำให้รดเพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้วนะคะ ลงเม็ดแล้วนะคะ ตอนนี้ต่ายขออนุญาตลาเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ